พื้นที่สีเหลืองพื้นที่สีแดง หกสิบเอ็ด จังหวัดหนักแรงคืนนี้ ฝนตกหนักสุดพีคสุดคืนนี้รับมือฝนต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักตกแรง รวมถึงพื้นที่ฝน หกสิบเอ็ด จังหวัด พื้นที่ฝนหนักสุดพีคสุด รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน และในด้านของการแจ้งเตือนฝนในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม และฝนจะเข้ามาอีกช่วง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม พื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเป็นเช่นใดกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้ว ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงพื้นที่ภาคใต้ หรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลย ยังรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรมในช่วงนี้ ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งพื้นที่อุบลราชธานีเมื่อคืนนี้ เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆจนถึงประมาณ สามนาฬิกานะครับ และหลังจากนั้นฝนก็ค่อยๆลดปริมาณลงนะครับ จากฝนตกหนัก ฝนตกแรง ฝนปานกลาง ลดลงเป็นฝนรินดินเปรยๆนะครับ ในช่วงหลังๆ ส่วนพื้นที่ศรีสะเกษก็มีฝนตกรินๆเข้ามานะครับ เมื่อคืนนี้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง บ้านของแอดมินก็เริ่มมีน้ำในการทำเกษตรกรรมแล้วนะครับแต่ตกไม่หนักไม่แรงนะครับ ส่วน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กรกฎาคม ก็มีฝนรินรินปรยๆเข้ามาเล็กน้อยนะครับ แอดมินจึงไม่นับว่าเป็นฝนตกนะครับ เพิ่งนับก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็พอได้รับน้ำนิดหน่อยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกมาอีกก็คาดว่าพื้นที่ก็จะเกิดความแห้งแล้งดังเดิมนะครับ เพราะพื้นที่ดินของบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะไม่เหมือนกับภาคกลางนะครับดินส่วนมากจะไม่อุ้มน้ำนะครับ เพราะส่วนมากก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน พื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในช่วงนี้ ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของลมกระโชกแรงด้วยเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พายุฝนฟ้าคะนองพัดถล่ม มีลมกระโชกแรงพัดบริเวณพื้นที่ร้านค้าริมถนน ข้าวของเกลื่อนกลาดกระจัดกระจาย แทบจะเอาไม่ทันด้านลูกค้าวิ่งหนีตายกันจ้าละวันนะครับ แต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจาก เฟซบุ๊ก เรื่องเล่าเช้านี้ ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ พายุทกซูรีในขณะนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย แต่ในด้านของพายุลูกใหญ่ลูกโต ที่มีการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง จึงทำให้พัฒนาตัวขึ้น จากพายุโซนร้อน ขึ้นเป็นพายุใต้ฝุ่นในขณะนี้นะครับอัปเดตเส้นทางพายุทกสุรี บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกในขณะนี้ ด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คาดว่าจะเคลื่อนผ่านทางตอนบนของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน และจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำ และประเทศจีนทางตอนใต้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม เตือนผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ ไต้หวันและจีน ทางตอนใต้และด้านตะวันออก ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางนะคะ เนื่องจากจะมีอากาศแปรปรวนในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่ง พายุไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าไทยก็จริงนะครับ ไม่มีผลกระทบโดยตรงก็จริง แต่มรสุมที่มาเลี้ยงบริเวณพื้นที่ประเทศไทย คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นพื้นที่ประเทศไทยทั้งตอนบนและตอนล่างจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะทางตอนล่างและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ต้องเฝ้าระมัดระวังนะครับ นอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยายังออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามานะครับ จากประกาศล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบแปดนาฬิกาของคืนนี้ถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดง บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ มหาสารคาม สุรินทร์ ขอนแก่น บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์ กำแพงเพชร ตาก อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และพระนครศรีอยุธยา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ สาเหตุและปัจจัยของฝนที่จะนำเข้าสู่แนวร่องมรสุมนะครับ เนื่องจากนะครับในขณะนี้ในด้านของประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่อง และจะมีฝนตกหนักบางแห่งภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคใต้ ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสมน้ำท่วมน้ำหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนภาคอีสาน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมทะเลอันดามันทางตอนบน ภาคใต้และอ่าวไทยตอนบน คลื่นลมบริเวณภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงเช่นกันนะครับ ภาคเหนือ ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละแปดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละแปดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละแปดสิบของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละแปดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่พังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากต่างประเทศกันนะครับจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ ภาพข่าวแรกที่บริเวณพื้นที่สหรัฐอเมริกาสาหร่ายหายากเกยตื้นบนชายหาดกัญชาฟลอริดากรมตำรวจเนปจูนบีชหลังจากนักท่องเที่ยวแจ้งสาหร่ายไม่ทราบชนิดบนชายฝั่งเมื่อตำรวจมาตรวจสอบพบว่ามันคือกัญชาแห้งหลายกิโลกรัมถูกคลื่นซัดเข้ามาตำรวจไม่ทราบที่มาของกัญชา กรมตำรวจเนปจูนบีชโพสต์รูปภาพบน เฟซบุ๊ก เตือนผู้คนอย่าพยายามหยิบมันขึ้นมาหรือนำกลับบ้านชายฝั่งสหรัฐอเมริกามักมียาเสพติดจำนวนมากที่ผู้ลักลอบนำเข้ามามักทิ้งลงทะเลเพื่อหนีความผิดจากผลวิจัยชิ้นหนึ่งกำลังศึกษารายงานว่าฉลามจำนวนหนึ่งติดโคเคนเนื่องจากพวกมันกินโคเคนบ่อยครั้งที่แก๊งทิ้งลงทะเลขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศรวมถึงที่กรีกไฟป่ารุนแรงทางการกรีกอพยพประชาชนราว หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนหลังจากไฟป่าโหมกระหน่ำบนเกาะโรสของประเทศกรีซจำนวนทั้งหมดรวมนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วจำนวนมาก ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมากรีกเป็นเส้นทางท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวยุโรปนิยมมาท่องเที่ยวล่าสุดอังกฤษยุติขายทัวร์และยกเลิกบินชั่วคราวขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ